เดือนหน้าทำมิวสิกวิดีโอแล้วค่ะ เพลงใหม่ก็แบบมีคนเรียกร้องแบบเอ็นโดฟินแบบเอ็นโดฟินอ่ะพี่ขอแบบเอ็นโดฟินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพลงหน้าก็จะแบบ เธอมีฉันหรือฉันมีใคร อะไรอย่างเงี้ยก็จะแนวที่ทุกคนคิดว่าเอ็นโดฟินที่คิดถึงกำลังจะกลับมาด้วยค่ะ ใช่
คงเป็นแนวเพลงเหมือนเดิมหรือเปล่าคะพี่ดา
ใช่ค่ะ ก็คือ background basic เรายังเป็น pop rock อยู่นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้มันมีสีสันใหม่ๆเข้ามา เราก็ต้องมาดูว่าการดีไซน์เพลงจะออกมาเป็นแบบไหน เป็นเพลงช้า
ค่ะ
แล้วก็เป็นพวกช้ำชอกแบบตามสไตล์พวกเราอะค่ะ ใช่
เนื้อหา
ตอนนี้ดำเนินไปถึงไหนแล้วคะสำหรับเพลง
ตอนนี้กำลังวางรูปแบบการถ่าย MV แล้วค่ะเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำ MV แล้วก็เพลงน่าจะ on radio ภายในเดือนนี้ค่ะ ใช่
เพลงนี้พี่ดามีส่วนร่วมอะไรยังไงบ้าง
เพลงนี้นะคะก็เพลงนี้ได้ดีไซน์เมโลดี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีแต่เพลงนี้จะบอกว่าเป็นทีมงานพี่ๆโปรดิวเซอร์เอ็นโดฟินตั้งแต่กลุ่มแรกที่แต่งเพลงเพื่อนสนิทสิ่งสำคัญอะไรพวกนี้มาแต่งเพลงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วจะได้กลิ่นความเป็นเอ็นโดฟินในยุคประมาณ 10 ปีที่แล้ว
ย้อนกลับมาเลยป่ะ
ย้อนกลับไปใช่ค่ะ
ค่ะขอถามในส่วนของ MV เลยค่ะพี่ดาเล่นเองหรือว่าจะมีนางเอก MV นางเอก
จะบอกว่า MV ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าแฟนเพลงเอ็นโดฟินจำได้ว่าเพลงเพื่อนสนิทตอนนั้นเนี่ยนางเอก MV เราคือโฟใช่ไหม เราจะได้เห็นการรวมตัว <laughs> ในรอบแบบ reunion ค่ะนางเอกของดาคือโฟค่ะ จะมาเล่น MV เพลงในเพลงใหม่ของดา เป็นนางเอก MV คนแรกที่จะมาเล่น MV อีกครั้งหนึ่ง
เราได้กันเกิดคุยกับโฟหรือยังคะ
ค่ะ ก็ได้คุยกับโฟแบบตั้งแต่แรก ๆ เลยที่โฟแบบว่าทำร้านดอกไม้นะทำนั่นทำนี่จะมาถึงแบบตอนนี้แบบโฟแบบโฟต้องเปรี้ยวอ่ะโฟต้องมาเล่น MV ตัวเนี้ยแล้วความขำคือเราจะเอาภาพ MV ตอน 13 ปีแล้ว
กลับย้อนกลับมาด้วย
มาตัดต่อ กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพลงนี้ห่างจากเพลงล่าสุดที่พี่ดาเคยร้องไว้นานเท่าไหร่คะ
เพลงนี้ถ้าเกิดว่าซิงเกิลปล่อยมาเรื่อยๆก็ปล่อยมาเต็มปีเลยค่ะ ตั้งแต่รักเอยตั้งแต่เพลงเร็วเพลงรู้ทั้งรู้โปรเจกต์พิเศษ แต่เพลงนี้จะเป็นเพลงเปิดอัลบั้ม ค่ะ
อันนี้คือคาดหวังกับกระแสตอบรับของอัลบั้มนี้ยังไงบ้าง
จริงๆแล้วดาว่าตอนนี้ถ้าพูดตรงๆนะคะ จะบอกว่าเศรษฐกิจของทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างน่าเป็นห่วง ซึ่งตัวดาเองเนี่ยดาก็ยังอยากรู้สึกว่ายังไงคนไทยก็ยัง อยากได้ยินเพลงอ่ะ คนไทยยิ่งเครียดก็ยิ่งอยากได้ยินอะไรที่มันเป็น entertainment เพราะฉะนั้นแล้วดาว่าธุรกิจเพลงกับธุรกิจหนัง ต่อให้เราจะโดนแบบมีเอฟเฟกต์ทางธุรกิจเมืองไทยนิดหน่อย แต่ดาก็อยากให้ทุกคนทำเพลงดีออกมา เพลงหนังที่ดีออกมา เพราะว่า เพลงกับหนังพวกเราต้องมีอยู่แล้วอะค่ะ มันขาดไม่ได้อะค่ะ
ตัวพี่ดาเองแอบกังวลบ้างไหมคะ
ใช่ คือจริงๆ แล้วดาก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช่นักร้องนะคะ ก็ถือเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบอาศัยประเทศนี้อยู่ เราจะทำยังไงให้เรารู้สึกว่าธุรกิจเพลง ธุรกิจบันเทิง แล้วก็ ธุรกิจเรื่องทุกอย่างมันโตขึ้นไปในทางที่ดีอะค่ะ ไม่อยากเห็นคนทะเลาะกันแล้ว เราอยากเห็นเราไป music festival ด้วยกันน่ะ แบบแพ็คกระเป๋าไปอะไม่ต้องคิดมากว่าพรุ่งนี้ฉันจะโดนปิดที่ไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ในใจดาก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่อยากรู้สึกว่าอยากให้ธุรกิจเพลงกลับมาธุรกิจ entertainment กลับมาด้วยดีอะค่ะ ถ้าพูดในฐานะคนไทยคนหนึ่งเหมือนกัน ใช่
ขออนุญาตถามเรื่องไอจีนิดนึงดูหวานมากเลยช่วงนี้
ใช่ไหมคะ
เรื่องอดีตช่างมันไปก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่กัน
เขาเป็นใครอะไรยังไงบ้างคะพี่ดา
ปัจจุบันนะครับ
เขาคือผู้ชายในไอจีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้เรียกว่าอะไรดีคะสถานะ
คือ เงียบๆมาก็เงียบๆมาก็ปีหนึ่งแล้วนะคะ
จริงวันนี้เป็นวันที่ ศิลปินฟังกี้ของโลกคนหนึ่งได้เสียชีวิตไปนะครับ
เร็วเหมือนกันค่ะก็อย่างที่บอกค่ะ พี่ๆมาสัมภาษณ์ทีไรก็
Prince นะครับ
เงียบเลย
เราเลยขอจัดเพลงฟังกี้สักเพลงเป็น
พี่ๆมาสัมภาษณ์ทีไรเนี่ยจะบอกว่า เอาให้ 3ปีก่อน
tribute ให้กับ Prince
แล้วค่อยถามเอาให้เกินก่อนอะไรอย่างงี้นะคะ
รอรับฟังหน่อยนะครับ
คนนี้ปีหนึ่งค่ะ
หวานขึ้นกว่าเดิมไหมคะพี่ดา
เป็นยังไงคะเห็นในจีก็หวานลงทุก
เหรอ คือจะบอกว่าเขาเป็นนักดนตรีเหมือนกันค่ะ เขาเป็นนักร้อง
ค่ะ
คือตอนนี้เขาก็ได้เซ็นยังไม่เซ็นหรอกแต่ว่าได้เรียกตัวออดิชั่นกับค่ายเพลงแต่ว่าอยู่ฝั่งอเมริกาค่ะ
เขาเป็นคนอเมริกา
ใช่ เขาเป็นอเมริกัน อังกฤษอเมริกัน คือโตที่อเมริกาแต่เป็นคนกรีก คนกรีกอังกฤษค่ะ
ของขึ้นครับ
ใช่
มีพูดคุยเรื่องข่าวลือกันบ้างไหมยัง
คนละเพลงใช่ไหม
เรื่องอะไรอ่ะ
ถูกแล้วแหละ
เรื่องแบบงานแต่งอะไรเงี้ย
โอ้โห 3 ปีก่อน
พี่โอเล่อยากใส่อะไรใส่มาเลยครับ
คนที่เราก็ยังไม่ถึง2 ปีดีเลยนะ
เรื่องไปเจอกันดีกว่าไปเจอกันได้ที่ไหนคะพี่
ค่ะ เราไปเจออะไรกันได้ยังไงคะ
คือเจอกันนะคะแล้วเจอกันในงานแต่งลิเดียค่ะ
อ๋อ
<laughs> เขาเป็นเพื่อนลิเดียค่ะ ใช่ แล้วตอนนี้ลิเดียก็กำลังใกล้คลอดแล้วนะคะ <laughs> ยินดีกับลิเดียด้วยนะคะ อยากเห็นหน้าหลานเร็วๆเพราะว่าหน้าตาดีทั้งคู่เลยนะพ่อแม่ค่ะ
เขามาจีบเราในแนวโน้มยังไงอะไรยังไงคะพี่ดา
ตั้งแต่งานแต่งลิเดียเราไม่ได้คุยกันประมาณ5 เดือนค่ะ เพราะต่างคนต่างเพิ่งโสดค่ะ แล้วก็บอกว่า กูจะไม่เอาอีกแล้ว ขออยู่กับเพื่อนไปก่อน happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่า5 เดือนหลังจากงานแต่ง เริ่มเหงากันนะคะทั้งคู่ <laughs> เขาเล่นดนตรีอยู่เราก็เลยตามไปดูค่ะ แล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้เลิกติดต่อกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีการแบบขอเบอร์ใครก่อนยังไงบ้าง
เหมือนตอนแรกมาแบบ cool ๆกันทั้งคู่ไงคะแลกเฟซหน่อยดิ แล้วแบบนึกออกปะ แลกเฟซหน่อยเฉยๆถ้าเบอร์มันบู๊ไปค่ะพี่ ผู้หญิงจำไว้นะคะ อย่าแลกเบอร์นะคะ เดี๋ยวนี้แลกเฟซก็ได้นะคะ
อย่างระยะทางอย่างเงี้ยค่ะพี่ดามันเป็นอุปสรรคในความรักของเราบ้างไหมคะ
เขาเกิดเมืองไทยเขาโตเมืองเขาโตเมืองไทย 17 ปีค่ะ เขาเกิด ที่อเมริกาเขาอยู่เมืองไทย 17 ปีแล้วแหละ ก็ เขาโตที่นี่ครอบครัวเขาอยู่ที่นี่จริง ๆแล้ว บ้านอยู่ที่เมืองไทย แต่ว่าเดินทางอังกฤษกับอเมริกาแค่นั้นเอง
เราเจอกันบ่อยเลยยังไงคะพี่ดา
ช่วงนี้เขาอยู่ที่อเมริกาค่ะ แต่ว่าเฉลี่ยแล้วเขาอยู่เมืองไทย 7 เดือนนะคะ ก็ถือว่าเยอะต่อปี
อันนี้เรียกว่าคบกันได้หรือยังคะแฟนเป็นแฟนเรียกว่าเป็นแฟนได้ไหม
อะไรนะ เป็นแฟนแล้วเธอจะปีหนึ่งแล้วอ่ะ
ประทับใจในตัวอะไรพี่เขาอะ
ALEX เป็นคนดนตรีค่ะ แล้วก็ทำตอนแรกเราค่อนข้างเข็ดใช่ปะคือเราเป็นคนเปิดถ้าจนเปิดไปหมด แบบสำหรับตอนเจอใครแรก ๆ เราจะแบบเรา nice เราแบบ ก็เราอยากมีเพื่อนเพราะฉะนั้นเราต้องจริงใจ เสร็จปุ๊บพอ จริงใจมากๆกับ ALEX เนี่ยตอนแรกก็ไม่แบบไม่อยากจะ เรียกว่าแฟนนะคะตอนแรกเลย แต่พอเสร็จแล้วยิ่งเขามีเป็นเพื่อนลีเดียด้วย เป็นเพื่อนน้องเราเองที่เรารู้จักกันมาตั้งนานอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเราไว้ใจกันเลยค่ะในช่วงแรกเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนเรา อืม
โอเค
ก็โอเคเนาะ
เรียกว่าแฟนเป็นปาก
แฟนค่ะ
โอเคค่ะ
พี่ดาคะอย่างล่าสุดมันมีเพจหนึ่งเอาแบบว่าเอาแบบว่าเปรียบเทียบว่าเออพี่ดา อายุน้อยอยู่แต่ว่าหน้า
หน้าแก่
แก่ไวเออ
ลองไปดูแบบพวกโมเดลเมืองนอกสิคะ หน้าน้องเขาไปแบบไม่จะบอกอะไรรู้ป่ะ เราแก่เร็วแต่เราอ่ะเอ้ยเราแก่แล้วแต่เราไม่แก่อีกแล้วค่ะ เออ
สตันตรงนั้นไว้ตรงนี้
ใช่ใช่แต่ว่าแบบอาจจะแบบ ด้วย makeup แล้วก็เหมือนการทำงานเราด้วยค่ะ คือคนเห็นดาเป็น ดาทำงานตั้งแต่ 17อะค่ะ อัลบั้มแรกจนตอนนี้อายุ 29 ถ้าเกิดน่าจะไป แต่หน้ามันจะหยุดตอน 30 แล้วแหละน่าจะหยุดแล้วแหละ ขอให้มันหยุดเท่านี้แหละ แล้วแก่เลยตอนประมาณแก่อีกที 60 แล้วกันค่ะ
เรียกว่าพี่ดาก็ไม่ซีเรียสใช่ไหมคะ
มิซีเพราะว่าเราว่าคำว่าแก่มันมีคนละแบบอะค่ะว่าแก่หรือว่าดูแบบดูโตหรือดูแก่หรือแบบถ้าแก่มันก็ต้องมีรอยๆใช่ไหม
อ๋อ
เออ
แต่เรียกว่าเราก็มีไปเสริมไปฉีดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่ดา
โอเคค่ะ
ยังไม่ฉีดเลย
เรามีเทคนิคได้ไหมคะว่าเราจะต้องไปจิ้มตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอายุ
ถ้ามีอีกรอบนึงที่มาบอกเดี๋ยวจะไปฉีด
เพราะตอนนี้คือยังไม่คิดเนาะ
เออ ยังไม่คิดค่ะ 40 40ทำหมดเลย
ถามเรื่องรูปบ้างเห็นแบบเหมือนแบบสนิทกับพี่โตโน่ป่ะคะเห็นเหมือนในรูปในนั้นไอจีด้วยกัน
พี่โตโน่วันนั้นไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันค่ะ ทำไมคนนี้ยิ้มอ่ะ ชอบอะดิ <laughs> ก็พี่โตโน่ถอดเสื้อค่ะ เห็นปะเห็นปะพี่โตโน่ถอดเสื้อวันนั้นเป็นคอนเสิร์ตอยู่อีสานค่ะแล้วร้อนมาก แล้วแฟนคลับพี่โตโน่เยอะมากเขาเป็นหนุ่มอีสานใช่ไหม แล้วพอขึ้นเวทีปุ๊บนี่ ฤดูร้อนค่ะพี่โตโน่ถอดเสื้อเลย แล้วก็กลายเป็นภาพในไอจีไปว่า กลายเป็นภาพฮือฮาอะไร อย่างเงี้ยค่ะเธอไปคอปมาสิ
ด้วยส่วนตัวแล้วเราสนิทกันแค่ไหนคะพี่
ก็โตโน่ค่ะเวลาตั้งแต่ประกวดเดอะสตาร์แล้วค่ะโตโน่จะมาคุยกับดาว่า
มินนะครับเกิดเข้ามานะครับ
เออพี่ผมฟังเพลงพี่นานมากตั้งแต่เด็กหัดร้องเพลงพี่ดาเยอะมากอย่างนั้นอย่างนี้
วันนี้เรามี
แล้วน้องเป็นคนแบบ
พี่ชายของเราอีกหนึ่งคนนะครับ
คนจริงอ่ะคนจริงๆก็พี่รักพี่นะ
ขึ้นมาร่วมบรรเลงกับพวกเรานะครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราเฮ้ยอย่ามาพูดอย่างงี้กับพี่
ส่งเสียงดังๆให้กับแจ็คปราดหน่อยนะครับ
<laughs> ใช่น่ารักค่ะทำงาน
เรียกเขาเห็นเราเป็นไอดอลตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะโตโน่บอกว่า ก็เวลาดาเล่นคอนเสิร์ตโตโน่ก็จะยืนดูข้างๆเวทีเขาบอกว่าแล้วคำพูดเขาน่ารักอย่างเช่นแบบคนไม่เก่งก็เก่งได้เพราะว่าดูคนเก่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาพยายามจะชมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ในส่วนตัวเราก็ประทับใจ
ใช่น่ารักค่ะจริงเป็นคนจริงๆเรียวๆยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่ต้นถอดเสื้อ
<laughs>